กูแพ้ทำไมกูแพ้แล้วทำไมกูแพ้แล้วกูก็ไม่ได้กลัวมึงนี่นี่คำนี้กูชอบมากเลยครับเนี่ยทำไมกูแพ้แล้วทำไมกูแพ้แล้วกูก็ไม่ได้กลัวมึงนี่มึงโดนกูแน่
เออ
กลัวมึงตายอ่ะรอบเนี้ยมึงจำไว้ว่ากลัวมึงตายอ่ะรอบเนี้ยกูจะลากมึงมากระทืบเรื่อยๆไอเด็กเหี้ยเข้าใจป่ะไอ้น้องมึงรอเลย แล้วทำไมมันถึงตีเราอ่ะ
มันถึงตีกับเราเหรอ
เออ
ก็ ทำไม
ก็
<laughs> ก็คือว่าตอนแรกอ่ะ มันพูด feel อารมณ์ประมาณว่าเรื่องเอางี้เรื่องที่มันมาซื้ออ่ะคือเรื่องงานร้าน แต่ว่าที่มันพูดไปเปรยๆอ่ะคือ feel แบบว่าประมาณว่าอยากตีไม่ใช่เหรอตอนกูไม่พร้อมหรืออะไรแบบเนี้ย feel ประมาณว่า
เหรอ
มันพูดเชิงนี้
แล้วเราตีมันไหมล่ะเราก็ไม่ได้ตีมันนี่
เราก็ไม่ได้ตีใช่แต่มันแบบมันมาแบบเต็มบบเลยนะคนแบบหน้าสภาแบบลืมอ่ะ
เหลืออีก
ใช่เหรอ
ผมยืนกันหย่อมนึงอ่ะ
ครึ่งชั่วโมงมาพี่
ใช่เหรอ
ก็คือมันจะพูดอารมณ์
รอบนี้เล่นกี่ใบ
อ่ะ100
ใช่เหรอ
แต่เมื่อวานมีเขาเรียกว่าอะไรเมื่อวานได้ไป40แต่ตอนนี้วันนี้ตีแค่แก๊งเดียวแล้ว แต่ก็คือ40 ต่อ 1อ่ะ
40เลยเหรอ มันแม่งกากจังวะ
41แล้วมั้ง
มันไม่เจียมเวลาหัวมัน
มันคิดว่าพี่สองคนไม่อยู่ไง มันคิดว่าพี่ไม่อยู่มั้ง แล้วเขาเรียกว่าอะไร
อ๋อคือมันจะเล่นอย่างนี้เหรอนะ
รออะไรอ่ะ
คือมันจะอย่างนี้ฮะ
เมื่อวานผมก็คุยมันง่ายๆเลยหน้าสภาเพราะว่าเดี๋ยว มันโง่อ่ะผมดูรายชื่อมันอ่ะโง่ทั้งนั้น
เรื่องรถคืออะไรที่มันบอกในวอล
อ๋อ มันมีกฎสภาอยู่ว่า ระหว่าง story อ่ะพวกรถอย่างเงี้ยห้าม trade
ทำไมอ่ะ
ก็คือพวกผมไปปล่อยรถให้โอนี้ไง
เออ
พวกเราอ่ะเออ
แล้ว
แล้วทีนี้มันเริ่ม story ก่อน แล้วเขาเรียกว่าอะไรรถมันโอนี้มันยังเล่นไม่จบกับฮิโรชิไง มันก็เลยแบบเอารถมาไม่ได้
เหรอ
อืมใช่
แล้วไงต่อ
ก็แค่นั้นเลยพี่
อันเนี้ย
อืม มีแค่นั้นแหละ ก็เลยไม่ได้ใช้แม็กแต่วันนี้ก็คือขาดแค่แม็กแค่นั้นแหละของไอ้บอส
อ้าวก็จบแล้วนี่เห็นบอกว่าจบแล้วนี่
จบแล้วแต่เหมือนจะผมไม่ชัวร์มันใช้ได้หรือไม่ได้ดิ
อ้าวก็บอกดิรถกูกูจะใช้มันก็บอกเขาดิ
เออผมก็ว่าแหละ แต่ขี้เกียจพูดอะไรเยอะ ถือว่าอ่อนให้แล้วกัน
โอ้ ไม่ต้องอ่อนให้หรอกพวกเหี้ยนี่ไม่ใช่คนที่พวกเราตามหาหรอก
อืมจริงมันไปเรื่อย มันไปทำข้าวอ่ะ ปอน อืม
มันแพ้ไฟเหรอหรือว่าอะไรที่มันโดน
แพ้เมื่อวานแพ้ไฟดิพี่ แพ้ไฟ มันบีบพวกผมเล่นเล่นเร็วด้วยนะ
เหรอ
เล่นก่อน 4 ทุ่มครึ่งด้วยแล้วเรื่องอะไรพวกผมก็ไฟนั้นก็แพ้แต่ก็ไม่ได้มีอะไรอะไรไงก็คิดคนมันไม่ได้พร้อมมันไม่ได้เซตมาเนี่ยแต่หลังนี้ก็ตามนั้นแหละหลังรี
เหรอ
4 ทุ่มครึ่งเวลาไดมอนด์เฮด win rate 100เอาง่ายๆ หลังรีอ่ะหลังรี 4 ทุ่มครึ่งอะ
ห้าวจังอะ ห้าวอะไรมามั่นใจอะไรมากูอยากรู้ว่ามันไปมั่นใจอะไรมา
ไม่รู้มัน ไอ
กูบอกเลยนะว่า
เขือน่าจะมีแผนไก่บัตมั้งแผนใหม่
กูบอกเลยนะว่าเซตเนี้ยมึงต่อให้มึงวางไอ้เหี้ย zero point 100อันนะมึงก็สู้ fight พวกกูไม่ได้หรอก
เอาง่ายๆนะเมื่อวานอะพวกผมเป็นคนวางซะเองแล้วมันโง่แล้วเอาง่ายๆเลย
ใช่เหรอ
เออเมื่อวานพวกไอ้ติ่มพวกไอ้ปูไอ้บอสอะไรอะวางปิดมันอะมันเอาง่ายเหมือนมันปิดหลุมตัวเองตายอะ
<laughs>
R34 เข้าไปในวงอะไรเงี้ยเละเทะ
เอา zero point แพ้กดหนึ่งดีมีปะ
ปืนไม่มีผลอะปืน เออมีพี่เรียกอะไร
937
ชิว
กูบอกแล้วไม่มีใครไหวหรอกตอนเนี้ย fight กับดับเบิลเฮดอะในเมืองตอนเนี้ยไม่มีใครไหวหรอก
ๆเซตนี้มันจะเอาอะไรมาไหววะ
กูกล้าพูดเลยนะกูกล้าพูดเลยนะว่าไม่มีใครไหวนะตอนเนี้ยโหดจัดเลยนะ
เออ ไม่ไหวหรอก
มึงดูสภาพฮิโรชิก็รู้แล้วนะเอาจริงอะ
เอาง่ายๆนะสมมติตอนเล่นฮิโรชิอะตอนมันยืนอยู่ข้างสนามมันน่าจะวิจารณ์เยอะพอมาเล่นเองเป็นไงอะมึงไม่ต่างกันเลยเฮีย
ไม่มีใครไหวแล้วเซตเนี้ยบอกให้ คนน้อยกว่าปะเมื่อวาน
ก็ขาดไปขาดพี่อะขาดพี่กับพี่เจษอะ
38เลยเหรอ
ใช่แล้วก็ขาดไปประมาณไฟประมาณ37มั้งมีอยู่36 37
กากจังวะ
ไม่ครบไม่ครบ ขนาด อะไร
แล้วมันไม่เข้ามาเล่นอ่ะเห็นเซียนอยากเล่นไหมเหรออันนี้ใช่ปะเซียนอยากเล่นเองเลยฮะ
นั่นนี่ไม่รู้ไปไหน
เป็นไรอ่ะอันนี้กูบอกเลยนะ
หาหากันลืมๆแบบไม่เจอเลย
ถ้าแพ้รอบนี้นี่ โคตรน่าอายเลยนะ
ผมก็อยากให้มันออกเลิกออกลูกบ้ามาตีแล้วทำตัวเป็นเหมือนแบบพวกเขาเรียกว่าอะไรอะเหมือนพวกไร้สาระมันคิดว่ามันอยู่ในการ์ตูนหรืออะไรก็เปล่าไม่รู้ แพ้แล้วก็มาตีเหมือนเขาเรียกว่าอะไรเหมือนไร้สติอะตีไปเรื่อยๆมันโง่อะ
มันคือขี้แพ้เว้ยมันคือขี้แพ้ชวนตีไง
เออตีไปแล้วมันได้อะไรวะอย่างนั้นอะไม่เล่นอะไรของมันก็ไม่รู้อยู่ๆเหมือนมันอะไรมันคิดอะไรอยู่ไม่รู้อยู่ๆอยากแบบวันนั้นมันอาจจะเป็นเพราะวันนั้นพี่ไปยุเว้ยเออแล้วเขาเรียกว่าอะไรอะ แค้นมั้ง ก็เลยอยู่ๆก็อยากมาตีแต่ซ้อมบ้างหรือเปล่าอะไรก็ไม่รู้อะ
เอาอันนี้เดี๋ยวตั้มเอาให้มันไอเนี้ยเอาให้มันเป็นเด็กเหลือขอดีกว่ากูว่า
เออเหมือนมาแจกเหรียญอะเออ 100 เหรียญฟรีๆอีกอะบอกเลย แต่ผมกำลังคิดอยู่เรื่องหนึ่งคือเราเอามันเรื่องรถใช่ป่ะพี่แจ็ค
อืม
พี่แจ็ค
เออ เหรอ
พี่แจ็ค
ว่าไง
ได้ยินปะ
รอ
เออผมได้ยินแหละ ก่อนหน้านี้พี่ได้ยินผมปะ
ว่าไง ได้ยินดิได้ยิน
โอเค ต่อจากที่แจ็คเห็นก็คือ ผมว่าคิดมีตอนนี้มีในเรื่องหนึ่งในหัวอยู่ก็คือ มันน่ะตีกับไอฮิโรชิอะมันตีกับ เขาเรียกว่าอะไรนะไอ
อืม
บอลเทน
อืม
และผมให้รถมันยืม แล้วทีเนี้ยตอนซื้อเรื่องมันอ่ะฮิโรชิก็เป็นคนให้นี่ยืม ผมก็อาจจะคิดว่าจบเนี่ยอาจจะมีฮิโรชิมาแซมได้เปล่านี่ผมไม่รู้นะแต่ไม่รู้มันกล้าเปล่า แต่อยากให้มาถ้ามันมารอบเนี้ยผมจะเอามันแบบเรื่อยๆเลยอะเอาให้แม่งเหนื่อยอ่ะฮิโรชิอ่ะ ถ้ามันกล้ามานะ
ก็ตีจนกว่าแม่งเงินจะหมดอะ ตีจนกว่าของมันจะไม่มีเล่นอะตีจนกว่ามันต้องขายทุกอย่างแล้วมาเล่นอะเอาปะเอาแบบนั้นปะ ตีไปเรื่อยๆอะหาเรื่องนิดหน่อยเอาแม่งเลย เดี๋ยวถ้าเอียฮิโรชิมันจะห้าวด้วยเนี่ย ก็ทีละคิวแล้วกันเอาไอ้เฮียนี่ก่อนแล้วกัน นี่กูปะ
พี่ใจได้ไหมเออได้ยินได้ยินแหละเออหูแม่งดับไปเลยวะ
โอเคกูคุยกับใครเมื่อกี้
เออนั่นดิ
ไม่กูจะบอกว่ามึงก็ตีมันไปเลยมึงก็ตีมันเรื่อยๆอะตีจนกว่าของมันจะหมดจนกว่ามันจะขายของมาเล่นกับมึงอะ
โอเคตอนนี้ได้ยินแล้ว
เห็นปะ
อืมอืมอืม
แล้วฮิโรชิก็ตามคิวไง
แต่ถ้ามันไม่ยุ่งก็ไม่ได้ติอะไรหรอกพี่
เออก็ถ้าไม่มายุ่งกันแล้วก็อีกเรื่องหนึ่ง
แต่ถ้าไม่ยุ่งก็ไม่มีอะไร ตามจริงเมื่อวานอยากไปลองขอไอ้โฉเช่านี่ยุรถอยู่แต่แบบกลัวแบกไม่ไหวเขาเรียกว่าอะไรกลัวรับหลายทางเกินเดี๋ยวซวยเฮีย
กูให้มึง zero point วางสัก300อันอ่ะมึงบอกมาเลยทำมาเลย300อันอ่ะมึงชนะพวกกูให้ได้แล้วกัน
ไฟมันไม่ได้นี่แล้ว
กูเข้าใจวิธีการเล่น zero point เฮียนี่แหละ
ใช่ ดูแล้วอ่ะง่ายๆเจอรอบแล้วอ่ะ ไม่หรอกแต่รอบแล้วก็ ไม่ได้นี่หว่าจริง
แล้วมึงจะแทงทำไมรถกูอยู่ฝั่งนู้น
ๆเชื่อนะ นะ
นู่นไง
เออโอเค ผมมันเชื่อคนง่ายเลยดิ
แล้วนี่ไปทำไอ้นี่มันไม่อยู่ไม่ใช่เหรอ
เออแต่ผมมันไม่อยู่ มันไป ทำข้าวหมกข้าวมันไก่
แต่มันก็ดักแชทได้ไงไอ้เหี้ย ก็ตีจนกว่ามันจะเป็นในเนี่ยพวกเหลือขออะรู้จักว่าเอาแบบเอาสภาพนั้นเลยนะไอ้ตั้มถ้ามึงจะเอากับมันอะ
น่าเบื่อจริง อะไรของมันก็ไม่รู้
จบนี่มีเรื่องตีมันต่อปะล่ะ
มีเรื่องตีมันต่อไหม มีได้ไม่ยากหรอกพี่งานร้านเดี๋ยวก็เจอแล้ว
ไม่ถ้าจบนี่ไปแล้วมันมายุ่งเหี้ยอะไรพวกงัดร้านหรืองัดธนาคารก็หาเรื่องกระทืบแม่งต่อเลย
เออก็ถ้ามันปีปากด่าก็โดนแล้วเอาจริงๆอะพี่ ตามจริงอะเราผมไอเขาเรียกว่าอะไรหลังไอ้จบไอ้พวกกระทงอะไรอะเราจะเอามาด้วยซ้ำนี่
ใช่
เพราะว่ามันมาบัฟพวกนี้นะ
กูสาให้โอกาสแล้วไงให้โอกาสกูสาให้โอกาสไปเที่ยวนะไอสัตว์ ทำสันดานอย่างนี้เหรอไอเด็กเหี้ย
ซ่าซ่า
กลับมาเอาน้องกูเลยนะ
รออะไรมันโอ้โห
ถ้าน้องกูไม่เกรงใจนะมึงโดนตั้งแต่วันนั้นไอสัตว์กูบอกให้
เข้าตั้งแต่วันนั้นมันก็มีงอมแล้วบอกเลย
ไอ้พวกเด็กๆไอ้เหี้ยในแก๊งมันอ่ะโหทำทรงจัดเลยไอ้เหี้ยควยเก่งจริงๆไอ้สัตว์
เอาง่ายๆถ้า เออมัน
ตอนกูเล่นกับไอ้ตั้มสมัย2-3 ปีที่แล้วกูยังไม่รู้จักแม่งสักตัวเลยไอ้เหี้ยทำทรงจัดไอ้พวกเหี้ยเนี่ย กูจะบอกให้
มันซ่ามันซ่าเขาเรียกเด็กเด็กรุ่นใหม่มันซ่าไง
ควยตอนน้องกูโดนกูกดเองเนี่ยมึงยังไม่เคยรู้จักมันเลยด้วยซ้ำมึงยังไม่เคยรู้จักกูเลยแล้วกูก็ไม่รู้จักมึงด้วยซ้ำไอ้เหี้ยมายุคนี้มึงจะเอาเท่ไงไอ้สัตว์ไอ้ขี้แพ้ชนตีไอ้เหี้ยขยะ
จริงนะมันผมพูดจริงนะแล้วผมว่าหมั่นมันอย่างหนึ่งเลยคืออะไรรู้ป่ะ
มันมั่นใจอะ
ไอในแก๊งมันอะ หมั่นมันพวกอะไรรู้ป่ะพวกท้าหนึ่งหนึ่งอะเวลาไปตำรวจอะ
เออ
เจอโคตรบ่อยอะมันคิดว่ามันเก่งเก่งอะไรมาจากไหนวะ
ไม่มันคิดว่ามันแน่ไอ้เหี้ย
ผมไล่มันไปสอนคนในแก๊งมาตลอดนะจริงๆนะว่ามึงเก่งมึงไม่ไปสอนในแก๊งมึงให้มันเก่งๆทุกคนว่า กี่รอบกี่รอบก็เหมือนเดิม
กูเห็นในแก๊งมันในเก่งๆแต่ละตัวเนี่ยไม่เคยครบเครื่องสักตัวหนึ่งเลยเหี้ยที่กูเห็นเนี่ยเอาจริงปะ ไอ้เหี้ย
ตีไม้ได้ขับรถไม่เป็นเงี้ย
ตีอ่ะตีเก่งจริงแต่ขับรถไม่เป็น
ตีได้บ้างก็ไม่รู้เออ
อ่ะไอ้เหี้ยนี่ขับรถเป็นแต่ตีไม่เป็น ขับรถเป็นไอ้เหี้ยนี่ขับรถเป็นแล้วตีเป็นแต่ว่าไม่มีความคิดของตัวเองไม่มีความคิดแบบที่จะต้องทำอะไรต้องถามตลอดต้องเหี้ยอะไรตลอดกูแบบโอ้โห แล้วคำประโยคสุดฮิตนี่คือ หนึ่งหนึ่งกูปะ
เออนั่นแหละ
เอาปะ
จริงๆเออนั่นแหละท้ามันอ่ะเดี๋ยว
หนึ่งหนึ่ง
เอ
กับกูปะ
โอ้โห เซตละบาทเดี๋ยวกูเล่นด้วยมา
SMD ตำนานหนึ่งหนึ่ง
หนึ่งหนึ่งกูปะ
พี่รู้ไหมเนี่ยว่า SMD เขาเป็นตำนานหนึ่งหนึ่งนะ
หรอ
เขาชอบหนึ่งหนึ่งไงพี่พวกตำนานอะ
เก่งไงเขาเล่นหนึ่งหนึ่งเก่งไม่รู้อะ
โคตรกากไอ้เหี้ยกูขี้แพ้ชิบหายกูไม่เคยเห็นขี้แพ้และน่าสมเพชที่สุดก็คือแก๊งเหี้ยเนี่ยแหละกูบอกให้
ผมก็งงคนแพ้เล่นเฮียอะไรให้มันเป็นเหมือนคนชนะแพ้ซ่าอยู่ๆก็อยากซ่าอยากอะไรแบบมันไม่คิดว่ามันจะเหนื่อยบ้างเหรอวะ
โคตรแบบ เป็นกูโคตรอายเลยเว้ย
อย่างหนึ่งที่ผมอยากรู้อะว่าการที่มาตีใหม่โดยที่มันไร้เหตุผลนะถ้ามันแบบ
ทำแบบเนี้ย
สูสีหรืออะไรมากๆหรืออะไร มันก็พอนี่กันได้อะแต่มันไม่เหมือนมันไม่รู้สถานการณ์อะแล้ว ซ้อมเปล่าหรืออะไรเปล่ามันก็ไม่รู้มันเหมือนมันเมาไปเรื่อยอะ
อืม อืม
เหมือนคิดอะไรไม่ได้ก็ตีไปงั้นอะคิดว่าเราแบบผวาเลยเหรอผมก็ไม่รู้เหมือนกันนะ
กูได้นี่ไงกูได้รู้ว่าสันดานคนเนี่ยมันเป็นยังไงจริงแล้วอะกูได้รู้ไงรอบนี้ไงกูรู้เลยเนี่ย
ต้องเอามันอะ
กูกลับไปแล้วกูรู้เลยเนี่ยว่าอ้าวถ้ามึงกระทืบมันแล้วแสดงว่าที่มึงเล่าให้กูฟังเนี่ยก็คือ มันก็ไม่ได้ไม่ได้อยากให้เราเกิดนี่หว่าแล้วเราจะให้โอกาสมันทำเหี้ยอะไร
เอาง่ายคือพวกรอบกัดอะ เหมือนพวกหมา
กากจริงนะกูบอกให้พวกเหี้ยเนี่ยโคตรกากอะ
มันโง่ไหมพี่มันเหมือนแบบอยากตีเฉยๆอะมันทำอะไรกันมามันมั่นใจจากไหนก็ไม่รู้นะ
มันไม่ได้มั่นใจหรอกเอาง่ายๆตั้มกูบอกอย่างนี้นะมันทำเหี้ยอะไรไม่เป็นนอกจากทำส้นตีนอะไรพวกเนี้ยกูบอกให้มันทำเหี้ยอะไรไม่เป็นหรอกพวกเหี้ยเนี่ย
มันคิดว่า
นอกจากทำเหี้ยอะไรพวกเนี้ย มันทำเหี้ยอะไรไม่เป็นเลยเว้ยชีวิตเนี่ย
อยากโดนตีจังมาหาหน่อยเร็วนานแล้วกี่ทุ่มเนี่ย จะทุ่มกว่าแล้วมาแล้วมา เร็วเร็วเร็วกูอยากโดนส้นตีนเนี่ยกูด่ามึงอยู่เลยนี่กูแม่งกูอยากโดนตีกูอยากโดนตี
กูแพ้ทำไมกูแพ้แล้วทำไมกูแพ้แล้วกูก็ไม่ได้กลัวมึงนี่นี่คำนี้กูชอบมากเลยครับเนี่ยทำไมกูแพ้แล้วทำไมกูแพ้แล้วกูก็ไม่ได้กลัวมึงนี่นี่
อยากโดนตีอยากโดนตี เออ พูดไปเรื่อยมันไม่อายบ้างเหรอ คนเขารู้กันหมดแล้ว
ไม่รู้หรอว่าเขาสมเพชพวกมึงขนาดไหนไอ้เหี้ย
เล่นไม่สมศักดิ์ศรีแบบตอนนี่เลย ถ้าตอนพี่หมัดคุมนะ ไม่ว่าจะเป็นตอนอยู่วอตหรืออะไรทรงแบบดีกว่านี้เยอะไอ้นี่แม่งเหมือนแบบ เลื้อนไปเรื่อยอ่ะ
มึงเนี่ยมึงบอกคนที่รับมึงบอกคนที่รับไฟแรกอ่ะไม่ต้องรับ
ไม่ใช่ว่าเราเลื้อน
SMD หรอกเพราะแม่งไม่เข้าเมืองไอ้เหี้ย
นั่นแหละ จริงนะผมพูดเลย
แจ็คกี้9ฮาร์ดครับ
ไม่เข้าใจนะพวกเหี้ยเนี่ยกูแบบ ขออะไรกูก็ให้นะ สภากูก็ไม่ได้เถียงอ่ะก็คุยง่ายอะไรเงี้ย
ใช่ผมเมื่อวานผมก็เวนั้นเลยผมก็ไม่อยากเห็นเยอะก็ตามนั้น
กูเห็นกูรู้แล้วทำไมสภาพมันเป็นอย่างนี้ตั้มกูรู้ละ ก็
เพราะว่า
กูที่กูเคยเห็นนะ มันจะมีช่วงหนึ่งที่มันรับคนเข้าแก๊งอะแล้วก็เห็นมันโพสต์ปุ๊บแล้วคนก็มาต่อแถวหน้านี่มันอะ
หน้าตรงไอ้หมู่บ้าน
เออ แล้วก็มาสวัสดีครับพี่ผมมาเข้าแก๊งครับ
<laughs>
แล้วแม่งก็
มีแต่
แล้วก็บอก
เมาเมาอ่ะ
แล้วแม่งก็ แล้วก็บอกเอ้ยมีวุฒิอะไรบ้างอะ
มีมีดครับเป้มีมีดหนึ่งอันครับเป้
แล้วพอได้ถามว่าเอ้ยมีตังค์เล่นอะไรมีตังค์เล่นเปล่ามีแบบมีของอะไรอย่างงี้เล่นเปล่าแบบ
แจ็คกี้ก้าวเย่เย่
มีแค่ไม้กับมีดก็ได้เข้าละ
เล่นได้ตลอดครับพี่ออน24ครับพี่
แพ้ทีหนึ่ง ก็เอาออก
งอม งอม
แพ้ทีหนึ่งก็เอาออก
ผมไปเรื่อยอะ เสียเวลาชิบหายอะแม่งบอกอยากเล่นให้น้องเรามานั่งรอ
เออ
จริงๆนะพี่ ก็เสียเวลาเลยจริงๆ
รอตั้งแต่5 โมงแล้วปะ
โอ้ รออะไรอ่ะพี่
เมื่อคืนไปกี่โมง
เราเข้า เมื่อคืนเหรอ ตีสี่ตีสามตีสี่วะเมื่อไอผมเมื่อวานเราเออ
หนีเหมือนเดิม
ก็ดึก
ดึกพี่ดึก
หนีเหมือนเดิม
ดึกดึกอะ
ยาวอ่ะอยู่ยาวอ่ะ
เมื่อวานเล่นจนหมอแปดอะเออถ้าหมอครบอะก็โดนห่ออีกอะ
มันหนีไหม
หนีดิพี่เหลืออะไรอะอยู่ก็ไม่รอดหรอก
นี่กูให้คติไอ้เหี้ยแก๊งก่อนเลยนี่ SMD เนี่ย สล็อตไม่ซ้ำเพราะแล้วก็จำชื่อไม่ได้ด้วยไอ้เหี้ยเนี่ย
รออะไรก็มีให้เห็นอยู่แล้วอะไอ้
กูบอกให้
ม็อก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  รออะไรอะถ้ารอบนี้มีอีกก็น่าจะโดนอีกอะกูบอกเลยแบบนั้นอะมีแน่ๆคุยกันมาดีๆเด้อว่าคนไหนเป็นคนไหนอะบอกก่อน
สล็อตไม่ซ้ำจำหน้าไม่ได้อ่ะนี่กูจะบอกงี้ให้เมื่อวันเนี่ย
แต่แม่งหาจริงนะเว้ยไอ้แบบนั้นอะมันไม่น่าเกิดขึ้นได้อะ
ใช่ แค่ 40คนอ่ะมึงยังจำกันไม่ได้อ่ะมึงคิดเอาดิ
ถ้าเป็นเรากันเองอะไอ้เหี้ยอายชิบหายอะ
อายดิเฮียมึงดูทรงมันดิไอ้สัตว์ซ้อมก็ไม่เอาไอ้เฮียมึงเนี่ยมึงบอกให้มันไปซ้อมจำชื่อคนในแก๊งก่อนไปอย่างแรกอ่ะจำการแต่งตัวก่อนไป
ทำได้ไงอะ เออมันไหวกันหรือเปล่าก็ไม่รู้
จำเสียงอ่ะไปหัดจำเสียงก่อนอ่ะไอ้เฮียโคตรโง่เลยไอ้สัตว์
มันรู้ไหมใครเป็นใครเนี่ยถามจริง มีให้เห็นทุกแบบ มาพูดเยอะผมไปเอาน้ำมันมา
รั่วไอ้เฮีย บุษมอยดิกะ กินนมครับ นมพลืส นมพลืสรู้จักนมพลืสปะ รู้จักนมพลืสปะ นมพลืสอะ
ถ้านี่จริงๆอ่ะ มันก็ <coughs> มันก็เขาเรียกว่ามันก็แปลกๆแหละ แต่พี่ก็รู้ผมมันไม่อยากอะไรเยอะไงเออแต่ภูมิมันก็ไปพูดแล้วล่ะเอาจริงๆแล้วอ่ะเดี๋ยว ค่อยไปคุยกันอีกทีมั้งพี่
อืม
ผมพี่ก็รู้ผมไม่อยากนี่เยอะไงเข้าใจใช่ไหม
ไม่หมายถึงว่า คือเขาต้องทำให้มันมาตรฐานเท่ากันไงหมายถึงว่าที่กูจะบอกอะ
นั่นแหละเพราะผมก็พูดยกตัวอย่างไปแล้วว่าทุกทีอ่ะผมเป็นคนผมก็ฟังตลอดนะทุกทีอ่ะไม่ว่าจะ เวลาใกล้หรือ แบบจะกระชั้นชิดหรืออะไรผมก็โอเคมันโดยตลอดโดยการที่ฟังและยอมอันเนี้ย ให้เล่นผมก็ไม่รู้ทำไมแต่ผมก็ไม่เป็นไรแต่ว่ารอบหน้าตากูแล้วนะถ้าเกิดผมจะตีกูตีเลยนะแล้วถ้าเกิดห้าม
เออเออเออเนี่ยแต่ว่าเรา
ผมก็ไม่สนแล้วเหมือนกัน
ก็จะไม่ได้ไงเข้าใจปะ
ผมคิดผมเออ
รอบหน้า
ผมคิดมุมนี้เลย
ไม่รอบหน้าที่เราเคยทำมันก็ไม่ได้นะ
นั่นแหละแต่ไม่ก็คือสมมุติถ้าเป็นถ้ารอบหน้าใกล้ๆแบบสมมติมีอีกปุ๊บแล้วถ้าเกิดเขาไม่ให้ผมก็ตรงนั้นแหละก็คือตาผมแหละ ผมแค่อยากรู้ตรงนี้ไงว่าจะเป็นไงที่ผมเพราะว่าผมแบบเข้าใจอยู่แล้วว่ามาตรฐานของทีมเป็นไงเพราะตอนคุยหรืออะไรผมก็ฟังผมก็พูดตลอดแต่ว่าอย่างรอบเนี้ยก็คือโอเค
เออ
ให้ตีได้ไม่ว่าจะเวลาจะใกล้รีตอนนั้น2-3 ทุ่มแล้วอะ
อืม
ผมก็ไม่เถียงไม่อะไรก็บอกว่าผมก็พูดกับเขาไปเลยตรงนั้นว่าถ้ารอบหน้าผมจะตีกับใครหรืออะไรก็แล้วแต่ก็คืออย่างสมมติตีเวลาอย่างนี้ได้ ก็ไม่รู้อะถ้าง่ายถ้าเป็นเรื่องของกูอะรอบหน้ากูก็ต้องได้ตีเลยอะกูไม่สนแหละ
อืม
แต่ผมคิดมุมนี้ไงมุมอื่นไอ้คนอื่นในแก๊งอาจจะคิดว่าแบบทำไมมึงไม่รอหลังนี้ให้มันพร้อมๆผมก็ไม่เป็นไรไงตีตั้ง 100ใบ
โอเค ก็กูทำอะไรไม่ได้ไง
เออ
<laughs> ก็บอกเดี๋ยวกูทำอะไรไม่ได้ไอ้เหี้ยเขาตัดสินมาแล้วกูทำอะไรไม่ได้
เอาแม่งเลย ว่ารอบหน้าก็ว่ากันแค่นั้นเองถ้ารอบหน้ามัน อันนี้ก็นั่นแหละค่อยคุยกันตอนนั้นดีกว่า ตอนนี้มันไม่ได้เกิดขึ้นก็ไม่เป็นไร
อืม ฮิโรชิมันจะกล้าบ้ากับอะไรปะ
อย่าเลย
<laughs> เออมันน่าจะไม่กล้าบ้าเลยนะเอาจริงๆอะ
สายฟ้าบ้าแต่คนในแก๊งไม่บ้าก็เท่านั้นน่ะน้องพี่
ใช่ มึงไปฟังไปเลยใครยุมึงมามึงมาดิกูไม่ได้กลัวมึงเลยมึงสองแก๊งนะกูไม่ได้มีความกลัวมึงเลยมึงมาเลย กูให้แม่งสองแก๊งยังได้อะ
เพราะมาเรื่องรถก็เลยต้องคิดเรื่องนี้เลยไง
อืม ถ้าเรียกตังค์ได้เหมือนไอ้นี่นะไอ้สัตว์ แม่งโดนกูเรียกพังอ่ะ
อืม
กลัวแม่งพังอ่ะมึงแพ้มึงโดนกูอ่ะเอาง่ายๆมึงอย่าแพ้กูอ่ะถ้ามึงแพ้กูมึงโดนกูเรียกเงินอ่ะมึงแพ้กูเมื่อไหร่มึงโดนกูต่ออะ
จริง แต่เสียดาย แม่งในใจแอบเชียร์บอลเทนให้แบบ เชียร์ไอ้มิสเตอร์บอสให้ชนะแม่งเอ้ยแต่มันมีชนะ fight อยู่มั้งผมรู้สึก
ของมันต่างของมีแค่ปากฉลามเอง
เออแต่ว่าประสบการณ์หรืออะไรทั้งของอะไรอีกแม่ง ยังไม่พอผมว่า
ปืนก็น้อยกว่าแล้ว ถ้าปืนมีแค่กระบอกเดียวเองนะ
ใช่ฮิโรชิมันครบกว่าแล้วไหนจะลดประมูลอีก
อืม
ใช่ป่าวะคนไม่มีอยู่แล้วอะไอ้นั่นอะโอนี้อะ มีไม่เท่าอยู่แล้ว
ไอ้เหี้ยนั่นก็โดนกูไปหนักเหมือนกันนะไอ้เหี้ยบอสเนี่ย
มิสเตอร์บอสเหรอพี่เคยตีเขาใช่ปะ
ใช่1.0อ่ะ โดนกระทืบจน
แสดงว่ามันก็โหดอยู่ใช่ปะ
มันเอาง่ายๆคือมันกูกระทืบมันจนมันกูกระทืบมันจนมันกิฟเอ้ยมันทิ้งเงิน100 M อ่ะ
คือไงหมายถึงว่ามันเป็นเดิมพันเหรอ
มันกดทิ้งเงินอ่ะ ไม่เดิมพันมันกดทิ้งเงินเลยมันจะเลิกเล่นไง
<laughs>
มันกดทิ้งเงินตรงนั้นแหละ
จริงจนเครียดอะอย่างนั้นอะ
ตรงนั้นเลยอ่ะตรงนั้นเลยอ่ะแบบ
พร้อมไปแล้วนี่ไงมันเลยมาอยู่นี่นี่ไง
ใช่
แต่ก็ดีนะผมในใจผมก็หวังให้มันแบบสมมติตี SMD บ้าบ้าบอยแล้วก็เป็นไอ้เล้าหัวมันอะ พวกไอ้เขือพวกอะไรอะให้มันมาเล่นอีกให้มันมาแจกเหรียญอีกอะผมบอกเลยเหมือนปั๊มเหรียญจริงนะ
ใช่
ปั๊มสกอร์แล้ว ถ้ามันแบบพอใจกับสิ่งที่แบบ แก๊งมันที่ทำมาหรืออะไรแล้วเอามาทำเหมือนมาเล่นชุยๆอะก็เรื่องของมันอะ
ถ้ามึงให้มันเป็นหัวเมืองที่นักโกเลยมีแต่ความหาไอ้เหี้ยบีทีอ่ะ <laughs> มึงอะไรที่มึงไม่เคยเห็นมึงจะได้เห็น
อะไรก็ไม่รู้เออ
<laughs> กูจะบอกให้นี่อย่างแรกเลยนะมึงจะได้เสื้อมาใส่หนึ่งตัว
จริง
<laughs> เสื้อเชิ้ต เสื้อยืดมาใส่หนึ่งตัว <laughs> เหมือนอภิชาติอ่ะ มึงจะเป็นลัทธิอ่ะเอาง่ายๆนี่แล้วมึงก็จะได้เสื้อมาใส่หนึ่งตัวแล้วข้างหลังก็จะเป็นรูปหน้าไอ้เหี้ยอูนี่อูเหลืองๆอ่ะ <laughs> มึงก็เลือกไซส์เอาอ่ะ มึงไม่ใส่มึงโดนปล้นนะ
ๆฮาจริงหมดเลย
โคตรฮากูบอกให้
มันไปเรื่อยแน่อะดูทรงอะ
ถ้ามึงให้มันเป็นหัวเมืองโคตรกากอ่ะกูบอกให้ ไอ้เหี้ยแบบแม่ง <laughs> คือแบบเสื้อมันอ่ะต้องข้างหลังมันจะเขียนช่องทวิตมันอ่ะแล้วก็ใส่ชื่อช่องมันอ่ะ <laughs> มั่วมันรั่วอะไรเหี้ยเนี่ย ไอ้พวกไอ้บอลเป็นไงบ้างอ๋อไม่ได้ไปเล่นนี่หว่าว้ายเขาไม่เห็นเขาไม่แลหน้าสมน้ำหน้าไอ้เหี้ย ไอ้บอลไม่แลไอ้ควาย สมน้ำหน้ามึงชิบหายเลยไอ้เหี้ยตั้ม